มาดูดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ประจำเดือนตุลาคม 2567 ชีวิตจะเป็นอย่างไร ด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาว โดยผม NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์ครับ เอาละงาน หรือธุรกิจของคนเกิดวันอาทิตย์ ในช่วงเดือนตุลาคม 2567 นะครับ เป็นแบบนี้ ไพ่พลังตัวเลขบ่งบอกว่างานธุรกิจถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันมาเรื่อยๆ ถือว่าดี เดิมทีอันนี้อาจจะเคยทำเมื่อ2 ปีก่อนแล้วกลับมาอยู่ในมือหรือทำมันยาวนานมาหลายเดือนแล้ว มันก็ปังของมันไปเรื่อยๆ ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศมันจะยิ่งส่งผลดี หรือเป็นสายมูสายบุญยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นอยู่ในกลุ่มที่ว่าเนี่ยอาจจะ ยังเดาไม่ได้ว่ามันจะออกดีมากดีน้อยเนาะแต่เรากำลังสานต่องาน ที่ทำมานาน หรือบางอย่างที่เราเล็งว่าเราอยากจะได้ทำมานาน ตอนนี้มันเข้ามาในมือ ไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับ แค่บอกว่าเหตุการณ์ของโอกาสและเงิน มันกำลังไปได้เรื่อยๆ ไม่ถือว่าเป็นโทษก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเค ทีนี้ถัดมาครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนเกิดวันอาทิตย์ เดือนตุลาคม 2567 ความรักความสัมพันธ์ที่บ้านที่ทำงานเป็นแบบไหน ไพ่พลังตัวเลขบ่งบอกว่า อาจจะมีพูดไม่เข้าหูกัน เถียงกัน ทะเลาะกัน ขัดแย้งกันบ้าง เพราะเราอาจจะเป็นคนพูดตรง และคนใกล้ชิดก็อาจจะอารมณ์แรงไปหน่อย อาจจะใช้วิธีสงบแล้วต่างคนต่างมุมอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์แล้วมันมีเลข 1 3 3 4 พวกนี้มันชวนทะเลาะ ชวนหงุดหงิด แต่ความสงบไม่ยุ่งเกี่ยว ตรงนิดๆจะช่วยได้
หากคุณใช้สายตาหนัก เช่น จ้องหน้าคอม ใช้มือถือมากจนเกินไป จนเกิดอาการตาพร่า ตามัว มองภาพไม่ชัด ตาไม่สู้แสงแสบตา น้ำตาไหลออกมา สามารถดูแลปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายๆ ด้วย BLS 365 เพราะมีลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา ชะลอการเสื่อมของตา ป้องกันดวงตาจากแสงแดด ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากจอมือถือที่เป็นอันตรายต่อดวงตา และสารสกัดจากพลูคาวที่อุดมไปด้วย ควอซิทีนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิดและระบบภูมิคุ้มกัน เรามีรีวิวจากผู้ที่ทานแล้ว ระบบสายตา จอประสาทตาดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Y365 Wow หรือโทร 0649154647 นี่แหละคือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
เอาละเรามารู้เรื่องเงินดีกว่า เงินหรือโชคมีหรือเปล่า ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนตุลาคม 2567 การเงินปรากฏแบบนี้ครับ ไพ่พลังตัวเลขนี้บอกว่าการเงินถือว่าดีเลยนะ เพราะว่า เลขที่เงินมันเข้าออกดอกออกผล อาจจะมีคนเลี้ยงข้าวก็ได้เพราะมันมีเรื่องของพรรคพวกคนมาหนุนนำ นะครับแล้วเลข565คือการเงินดีถือว่าการเงินดี ทีนี้พิเศษครับ ตัวเลขที่ให้หนุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เข้ามาด้วย ถ้ามีเลขในใจหรือมีบางอย่าง ที่เราเล็งไว้อาจจะออกตามนั้นก็ได้ถ้าไม่ตีเป็นเรื่องหวยเรื่องเหล่านี้อาจจะเป็นว่าไปงานเลี้ยงแล้วได้ทองบ้างได้ตู้เย็นบ้างอันนี้ก็ถือว่านับนะครับเอาละนี่คือทั้งหมดของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคม 2567 ขอให้ผู้ชมคลิปนี้มีแต่โชคดีครับ